นี่คือฮุกภาษาไทยที่จะดึงคนดูตั้งแต่ต้น และมี call to action ผูกกับช่วงที่ความลึกลับเริ่มก่อตัวครับ กลางคืนที่ฝนโปรย หญิงสาวนักศึกษายืนอยู่ใต้แสงไฟสลัวรอชายหนุ่ม ที่ไม่ควรรอความรักที่สังคมห้ามปรามกำลังเริ่มต้น แต่ทันใดนั้นเองเสียงฝีเท้าปริศนาก็ดังขึ้นจากเงามืดหลังศาลเจ้าใครกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ และถ้าความลับนี้ถูกเปิดเผยจะเกิดอะไรขึ้นกับทั้งสอง เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยปริศนาความรักต้องห้ามและคำสาปแห่งเงามืดที่คุณไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ถ้าอยากรู้ว่าจุดจบของพวกเขาจะเป็นอย่างไรอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามและคอมเมนต์บอกด้วยว่าคุณคิดว่าความลับนี้ควรถูกเปิดเผยหรือเก็บไว้ตลอดไป Hook Narrative Flow Naturally Embed Video Voice Over Use กลางค่ำคืนที่ฝนโปรยลงอย่างไม่หยุด เสียงระฆังวัดเก่าแก่กลางหมู่บ้านดังขึ้นเบาๆ เหมือนการเตือนใจของวิญญาณโบราณ ใต้แสงไฟสลัวริมทางไม้ไผ่เงาร่างหญิงสาวในชุดนักศึกษาไทยยืนรอใครบางคนด้วยหัวใจสั่นไหว ชื่อของเธอคือ ทิมแข หญิงสาวจากครอบครัวที่เคร่งศีลธรรม แต่ในดวงตาลึกๆของเธอกำลังซ่อนบางสิ่งที่ไม่อาจเปิดเผย เสียงฝีเท้าชายหนุ่มค่อยๆดังเข้ามา เขาคือ อาทิตย์ ครูหนุ่มประจำโรงเรียนวัดประจำตำบล ในมือของเขายังถือสมุดตำราเรียนแต่ในสายตาที่มองไปยังทิมแขเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ผิดแปลก ความรักที่ไม่ควรเกิดขึ้น ความรักที่ถูกห้ามตั้งแต่แรกเริ่ม ลมพัดกลิ่นธูปจากศาลเจ้าพ่อท้ายหมู่บ้าน ทิมขยกมือไหว้เบาๆเหมือนภาวนาให้สิ่งที่กำลังทำให้ถูกเปิดเผย แต่อาทิตย์กลับยื่นมือมาสัมผัสปลายนิ้วเธอ แวบเดียวเท่านั้นแต่เหมือนทั้งโลกหยุดหมุน ถ้ามีใครรู้เรื่องเรา เสียงเขาแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ทิมแขกัดริมฝีปากน้ำตาคลอเบ้า ไม่มีใครต้องรู้ เสียงฟ้าผ่าแหวกท้องฟ้า ทั้งคู่สะดุ้งมองรอบๆที่มีเพียงความมืดและสายฝนที่ตกหนัก ในความเงียบงันกลับมีเสียงบางอย่างดังมาจากหลังศาลเจ้า เหมือนเสียงฝีเท้าของใครอีกคนกำลังยืนมอง หัวใจทั้งคู่เต้นแรง ทิมแคบหลบสายตาอาทิตย์ แต่เขากลับยื่นผ้าขาวม้าออกมาคลุมบ่าเธอ ท่ามกลางความอบอุ่นนั้นมีเพียงความหวาดหวั่นที่เกาะกุมในใจ เงาร่างดำเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆหลังต้นไทรใหญ่ ทิมแขหันไปช้าๆเหมือนสัมผัสได้ว่าไม่ใช่แค่ฝนที่เป็นพยาน มีใครบางคนกำลังเฝ้าดูทุกย่างก้าวของพวกเขา เสียงสุนัขเห่าก้องในความมืด อาทิตย์จับมือพิมพ์แขแน่น เราต้องไม่ให้ใครเห็น แต่ในความรู้สึกนั้นเองกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกว่าความลับนี้คงไม่มีวันซ่อนอยู่ตลอดไป สายลมกลางคืนพัดแรงขึ้น กลิ่นดินเปียกผสมกับกลิ่นควันไฟจากบ้านเรือนที่กำลังหุงหาอาหารยามค่ำ ทิมแขก้มหน้าหลบตาแต่หัวใจกลับเต้นแรงจนแทบจะได้ยิน เสียงฝีเท้าปริศนายังคงสะท้อนเบาๆใต้ต้นไทรใหญ่ เหมือนมีใครยืนเฝ้าอยู่ในความมืดโดยไม่ยอมเผยตัว อาทิตย์หันไปมองสีหน้าเคร่งเครียด ใครน่ะเสียงเขาดังแข่งกับสายฝน แต่ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงระฆังวัดที่ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้ดังชัดเจนราวกับเตือนว่าทุกสิ่งที่พวกเขาทำกำลังผิด พิมพ์แขสั่นสถานเธอกระชับผ้าขาวม้ารอบไหล่ เราไม่ควรมาที่นี่อีกน้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่อาทิตย์กลับก้าวเข้าใกล้สายตาแน่วแน่ ต่อให้ทั้งหมู่บ้านรู้ฉันก็ไม่ปล่อยเธอไป คำพูดนั้นเหมือนคมมีดบาดลึกลงในใจพิมพ์แข ความรักที่ห้ามปรามแต่ก็ไม่อาจหยุดยั้ง ทันใดนั้นเองแสงไฟจากตะเกียงเจ้าพายุส่องวาบออกมาจากด้านหลังศาลเจ้า มีร่างชายสูงใหญ่ในชุดผ้าไทยพื้นบ้านกำลังยืนจ้องพวกเขาเงียบๆเงานั้นนิ่งแต่ดวงตาสีดำขลับสะท้อนแสงไฟดูน่าสะพรึง พิมพ์แขหายใจติดขัด อาทิตย์ก้าวมาข้างหน้าเหมือนจะปกป้อง แต่ก่อนที่เขาจะเอ่ยคำใดเสียงเข้มขรึมก็แทรกขึ้นกลางความมืด ความลับของพวกเจ้าไม่มีทางซ่อนจากเงาได้ เสียงนั้นก้องสะท้อนไปทั่วลานศาลเจ้า ทั้งสองคนยืนนิ่งตัวสั่นงันงก ความเงียบถามเข้ามาราวกับทั้งหมู่บ้านหยุดหายใจพร้อมกัน ฝนยังคงกระหน่ำลงมาจนพื้นดินกลายเป็นโคลน เสียงหยดน้ำกระทบหลังคากระเบื้องของศาลเจ้าดังก้องประสานกับเสียงหัวใจของพิมแขที่เต้นถี่รัว เธอเหลือบมองไปยังร่างชายลึกลับที่ยืนอยู่ตรงนั้น ในแสงไฟริบหรี่จากตะเกียงเจ้าพายุเธอมองเห็นเพียงผ้าขาวม้าที่คลุมไหล่เขาเปียกชุ่มและสายตาที่เหมือนรู้ทุกอย่าง อาทิตย์หายใจแรง เขาก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวก่อนหยุดเหมือนถูกแรงบางอย่างกดไว้ ท่านเป็นใครเสียงเขาสั่นเครือแต่แฝงไปด้วยความดื้อดึง ร่างนั้นไม่ตอบ เพียงยกมือขึ้นช้าๆแล้วชี้ตรงไปที่พิมพ์แข นิ้วที่เปียกน้ำฝนสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง เธอสะดุ้งถอยหลังทันทีความกลัวแล่นว่าไปทั้งตัว ฉันไม่ได้ทำผิดอะไรเสียงเธอแทบขาดห้วง ทันใดนั้นลมแรงหอบเอาเสียงสวดจากวัดด้านบนภูเขามาแว่วๆบทสวดภาษาบาลีดังประสานในความมืด บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันจนแทบหายใจไม่ออก ดวงตาของชายลึกลับหรี่ลง เขาพูดเพียงประโยคสั้นๆแต่หนักแน่น ความรักที่เกิดในเงามืดย่อมนำพาเคราะห์กรรม เสียงสุนัขเห่าหอนขึ้นพร้อมกันหลายตัวจากท้ายหมู่บ้าน พิมพ์ขยกมือขึ้นปิดหูร่างกายสั่นเทา อาทิตย์รีบโอบกอดเธอไว้แน่นแต่ในใจเขากลับเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ เงาร่างนั้นค่อยๆถอยหลังไป แสงตะเกียงดับวูบเหลือเพียงความมืดสนิท แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะหายไป เสียงทุ้มลึกยังคงดังแทรกมาในสายฝน พรุ่งนี้เงาจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด สายฝนซัดแรงลงมาจนราวกับท้องฟ้ากำลังร้องไห้ พิมพ์ขยืนนิ่งในอ้อมแขนอาทิตย์ใบหน้าซบกับอกเขาน้ำตาผสมกับหยาดฝนไม่รู้ว่าอะไรคือความเจ็บปวดแท้จริง คำพูดนั้นยังดังก้องในหัวเธอพรุ่งนี้เงาจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด อาทิตย์จ้องไปยังความมืดที่ร่างชายลึกลับหายไป ริมฝีปากเขาขบแน่นดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น แต่ข้างในกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวที่ไม่อาจเอ่ยออกมา แข เขาเอ่ยเบาๆข้างหูเธอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราต้องอยู่ด้วยกัน พิมพ์แขส่ายหน้าอย่างช้าๆ พรุ่งนี้ถ้าใครรู้เรื่องราวครอบครัวฉันครูอาทิตย์เราจะพังหมด เสียงกลองเพลจากวัดบนเนินดังสะท้อนก้องทั้งที่เวลายังไม่ถึงรุ่งสาง เหมือนเป็นสัญญาณบางอย่างที่ผิดธรรมชาติ ทั้งคู่เงยหน้ามองท้องฟ้าท่ามกลางสายฝนที่ไม่ยอมหยุด บรรยากาศเต็มไปด้วยแรงกดดันประหลาด ทันใดนั้นแสงไฟจากบ้านเรือนที่อยู่ไกลๆค่อยๆดับลงทีละหลัง ความมืดเข้าปกคลุมหมู่บ้านราวกับเงามืดกำลังกลืนกินทุกสิ่ง เสียงเด็กทานกล้องให้แว่วขึ้นจากบ้านท้ายซอยทั้งที่ฝนยังดังสนั่น เสียงนั้นกรีดลึกลงในใจพิมพ์แขย่าไม่อาจอธิบาย อาทิตย์หันมามองด้วยแววตาตื่นตระหนก ทำไมไฟถึงดับหมดทั้งหมู่บ้าน แต่ก่อนที่เธอจะตอบ แสงวาบจากสายฟ้าฟาดลงกลางท้องนา เผยให้เห็นเงาร่างสูงใหญ่หลายร่างยืนเรียงรายอยู่ริมฝั่งน้ำ ทุกสายตาหันมาจ้องตรงมาที่พวกเขาเพียงสองคน หัวใจพิมพ์แขแทบหยุดเต้น เธอเห็นเงาเหล่านั้นยืนนิ่งท่ามกลางสายฝน ร่างสูงใหญ่ในชุดผ้าไทยโบราณบางคนสวมหมวกงอบบางคนถือไม้ค้ำเหมือนชาวบ้าน แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกคือไม่มีเสียงฝีเท้าไม่มีเสียงลมหายใจ มีเพียงดวงตาสีขาวซีดที่สะท้อนแสงฟ้าแลกกำลังจ้องมา อาทิตย์ขยับยืนขวางหน้าพิมพ์แข แม้ร่างกายเปียกปอนแต่ท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ใครกันออกมา เสียงตะโกนของเขาถูกกลบด้วยเสียงฟ้าร้องแต่เงาเหล่านั้นยังไม่ไหวติง อยู่ๆเงาหนึ่งค่อยๆยกมือขึ้นชี้ไปที่พิมพ์แข ทันใดนั้นเสียงระฆังวัดก็ดังขึ้นเองโดยไม่มีใครตี ก้องสะท้อนไปทั่วหมู่บ้าน เสียงนั้นหน่วงหนักและกรีดแทงเข้าหูเหมือนคำพิพากษา พิมพ์แขทรุดลงกับพื้นมือกุมหูน้ำตาไหลพราก เธอพร่ำพึมพำเบาๆ ไม่ใช่ความผิดของฉัน ฉันแค่รัก อาทิตย์ก้มลงโอบเธอขึ้นมา พอแล้วแข อย่าพูดแบบนั้น แต่ดวงตาของเขาเองก็เริ่มสั่นไหว เพราะเสียงระฆังนั้นเหมือนสะกดหัวใจให้หนักอึ้ง แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เงาร่างหนึ่งก้าวออกจากกลุ่ม แสงฟ้าผ่านลงมาอีกครั้งเผยให้เห็นใบหน้าที่คุ้นเคยเกินกว่าจะเชื่อได้ เป็นชายชราหัวหน้าหมู่บ้าน ผู้ที่พิมพ์แขและอาทิตย์เคารพมาโดยตลอด แต่ดวงตาของเขาในตอนนี้ไม่ใช่สายตาของคนเป็น มันคือแววตาว่างเปล่า เย็นชาและเต็มไปด้วยความลับที่น่าหวาดหวั่น เสียงฝนกลบทุกสิ่งแต่ความเงียบระหว่างหัวใจทั้งสองกลับดังชัดยิ่งกว่า พิมพ์แขเบิกตากว้างมองไปยังหัวหน้าหมู่บ้านที่ค่อยๆเดินฝ่าโคลนเข้ามา ก้าวช้าๆแต่มั่นคงราวกับไม่หวั่นต่อพายุหรือฟ้าผ่า ท่านหัวลุงอินอาทิตย์เรียกด้วยเสียงสั่น แต่ชายชราหยุดนิ่งตรงหน้าแววตาที่ว่างเปล่านั้นสะท้อนใบหน้าพิมพ์แขย่างชัดเจน ลูกสาวตระกูลแข็ง เจ้ากำลังทำให้แผ่นดินนี้สั่นไหว เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้นก้องแต่ไร้ชีวิตชีวา คำพูดนั้นเหมือนกรีดลึกลงกลางอกพิมพ์แข เธอสั่นสะท้านจนแทบหายใจไม่ออก ไม่จริงพิมพ์แขร้อง ฉันเพียงรักเขาเท่านั้น เสียงหัวเราะเบาๆหลุดออกมาจากริมฝีปากหัวหน้าหมู่บ้าน หัวเราะที่ทั้งว่างเปล่าและเย็นเยียบ รักในเงามืดไม่เคยนำมาซึ่งความสุข ทันใดนั้นเงาร่างที่เหลือก็เริ่มก้าวเข้ามาพร้อมกัน ฝีเท้าไร้เสียงแต่พื้นดินกลับสั่นสะเทือน น้ำฝนบนพื้นโคลนสะท้อนภาพหลายร่างที่เคลื่อนตรงมาหาพิมพ์แขและอาทิตย์ แสงฟ้าแลบสว่างอีกครั้งเผยให้เห็นว่า ทุกใบหน้าของเงาเหล่านั้นล้วนเป็นคนในหมู่บ้าน คนที่ทั้งคู่รู้จักดี คนที่ในความเป็นจริงเพิ่งสิ้นใจไปนานแล้ว พิมพ์แขกรีดร้องสุดเสียง เธอถอยหลังจนแผ่นหลังชนเสาศาลเจ้าดวงตาเบิกกว้างด้วยความสับสน ไม่นะเป็นไปไม่ได้พวกเขาตายไปแล้วฉันไปร่วมงานศพเองกับตา อาทิตย์โอบบ่าเธอแน่นพยายามไม่ให้ร่างเธอทรุด แต่ดวงตาของเขาเองก็เต็มไปด้วยความตกใจที่ไม่อาจซ่อน เขามองทีละใบหน้าแม่ค้าขายผักที่เขาเคยซื้อประจำเด็กชายที่จมน้ำตายเมื่อปีก่อน แม้กระทั่งพระลูกวัดที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทุกคนยืนเรียงรายอยู่ตรงหน้า เสียงหัวหน้าหมู่บ้านดังขึ้นอีกครั้ง เพราะความรักที่เจ้าซ่อนเจ้าจึงเปิดประตูให้เงาทั้งหลายกลับคืนมา คำพูดนั้นดังก้องเหมือนบทสวดจากนรก ทันใดนั้นระฆังวัดก็ดังถี่รัวขึ้น ไม่ใช่เพียงหนึ่งเสียงแต่เป็นสิบระฆังประสานกัน ชาวบ้านที่ตายไปแล้วต่างก้าวชิดเข้ามา ใบหน้าเปื้อนฝนราวกับน้ำตาของวิญญาณ พิมพ์แขสั่นเทาหัวใจแทบแตกสลาย เธอหันไปมองอาทิตย์น้ำตาเอ่อเต็มดวงตา ทำไมความรักของเราต้องถูกสาปอย่างนี้ อาทิตย์กัดฟันแน่น เขาตัดสินใจก้าวออกมายืนข้างหน้าพิมพ์แข ดวงตาสบกับหัวหน้าหมู่บ้านที่ยืนกลางฝูงเงามืด เสียงฟ้าผ่าดังก้องจนต้นไทรใหญ่สั่นสะเทือน อาทิตย์ตะโกนสุดเสียง ถ้าเป็นความผิดของเราก็เอามาที่ฉันคนเดียว ทันใดนั้นเงาทั้งหมดหยุดนิ่ง ความเงียบปกคลุมราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจ หัวหน้าหมู่บ้านหรี่ตามองอาทิตย์ด้วยสายตาที่มืดลึกเกินกว่าจะอ่านออก ริมฝีปากของเขาขยับช้าๆ ก่อนจะเอ่ยคำที่ทั้งหมู่บ้านรอคอย เลือดของครูจะเป็นการชำระ เสียงนั้นหนักแน่นจนลมฝนรอบตัวหยุดชะงักไปชั่วขณะ พิมพ์แขสะอื้นร้องทันที ไม่ อย่าทำอะไรเขาเลย ถ้าจะเอาใครเอาฉันไปแทน เงาร่างของชาวบ้านที่ตายไปแล้วค่อยๆขยับเข้ามาใกล้อ้อมล้อมทั้งสองไว้ราวกับกำแพงมนุษย์ ใบหน้าที่เปื้อนฝนแสดงออกถึงความว่างเปล่าแต่ในดวงตาขาวซีดกลับเต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล อาทิตย์ยืนขวางหน้าไม่ยอมถอยแม้แต่ก้าวเดียว อย่าแตะต้องเธอนี่คือความผิดของฉันไม่ใช่ของแข ทันใดนั้นเสียงระฆังดังขึ้นอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่จากวัดบนเนิน มันดังขึ้นมาจากใต้พื้นศาลเจ้า เสียงก้องสะท้อนขึ้นราวกับมาจากโลกเบื้องล่าง พื้นดินใต้ฝ่าเท้าสั่นสะเทือนน้ำฝนที่ขังเป็นแอ่งเริ่มสั่นเป็นระลอก พิมพ์แขกรีดร้องกอดแขนเสาไว้แน่น ไม่นี่ไม่จริงมันเป็นเพียงฝันร้ายใช่ไหม หัวหน้าหมู่บ้านก้าวออกมาอีกหนึ่งก้าวดวงตาที่ว่างเปล่าคู่นั้นสะท้อนภาพอาทิตย์เต็มๆเจ้าเลือกเดินบนเส้นทางต้องห้ามเองครูหนุ่ม เงาทั้งหมดก้าวตามพร้อมกัน เสียงฝีเท้าไร้เสียงแต่กลับดังสะเทือนในหัวใจทั้งสองคนจนกระทั่ง แสงสายฟ้าฟาดลงตรงกลางลานศาลเจ้า เปลวไฟสว่างว่าเผยให้เห็นแผ่นผ้าสีแดงเข้มที่เปื้อนโคลน พิมพ์แขเบิกตากว้างเธอจำได้ทันที นั่นคือผ้าห่มที่คลุมร่างพี่ชายเธอในวันเผาศพ และตรงกลางผืนนั้นกำลังมีมือซีดขาวค่อยๆโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน พิมพ์แขกรีดร้องสุดเสียงจนเสียงแหบพร่า เธอถอยยกรูดไปชะนอกอาทิตย์ที่ยังยืนนิ่งตะลึง มือนั้นซีดขาวเย็นชาค่อยๆโผล่ขึ้นมามากกว่าเดิม ตามด้วยแขนทั้งท่อนที่เปื้อนดินและโคลนเหนียว เล็บยาวสีดำเกรอะกรังเหมือนซากศพที่ฝังมานานหลายปี อาทิตย์โอบร่างพิมพ์แขไว้แน่น อย่ามองแขอย่ามอง แต่เธอกลับส่ายหน้าน้ำตาไหลพราก นั่นคือพี่ชายฉัน เสียงกรีดร้องต่ำๆดังออกมาจากใต้ดิน เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและโกรธแค้น ผืนดินรอบๆศาลเจ้าเริ่มแตกออกทีละรอย มือซีดๆโผล่ตามมาอีกนับไม่ถ้วน เหมือนฝูงวิญญาณกำลังตื่นขึ้นพร้อมกัน หัวหน้าหมู่บ้านยกไม้เท้าขึ้นฟาดลงกับพื้นดังสนั่น ทันใดนั้นเสียงสวดแผ่วๆดังขึ้นจากปากของเขา บทสวดเก่าแก่ที่ไม่เคยได้ยินในพิธีใดมาก่อน เงาร่างของชาวบ้านที่ยืนรายรอบต่างพนมมือพร้อมกัน เสียงสวดประสานเป็นคลื่นกดดันจนหูแทบแตก พิมพ์แขดรุดลงกับพื้น เธอร้องไห้สะอื้นกอดเข่า ทำไมต้องเป็นฉันทำไมเงามืดถึงไม่ยอมปล่อยเราไป อาทิตย์ก้มลงประคองเธอ สายตาเขาสบกับผืนดินที่แตกกว้างขึ้นเรื่อยๆภายในรอยแยกนั้น มีเปลวไฟสีดำคุกรุ่นเหมือนบาดแผลของโลก และจากในความมืดลึกสุดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาเริ่มดังขึ้น เลือดหนึ่งหยดเพื่อรักต้องห้ามเลือดหนึ่งหยดเพื่อปลดพันธนาการ สายฝนที่โหมกระหน่ำมาตลอดทั้งคืนเริ่มเบาลง กลายเป็นเพียงละอองโปรยลงอย่างแผ่วเบา เสียงสวดโบราณค่อยๆเงียบหายเหลือเพียงเสียงระฆังสุดท้ายที่ดังก้องสะท้อน พื้นดินที่แตกร้าวค่อยๆปิดตัวลง มือนับไม่ถ้วนที่โผล่ขึ้นมากลับหายวับไปทีละข้างเหมือนถูกดูดกลับสู่เงามืด พิมพ์แขน่งนิ่งน้ำตาอาบแก้มร่างกายสั่นสะท้าน อาทิตย์ประคองเธอขึ้นยืนสายตาเขายังเต็มไปด้วยความไม่เชื่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่รอบกายกลับเงียบสงัดไม่มีเงาวิญญาณไม่มีเสียงหัวเราะสยองจากหัวหน้าหมู่บ้าน เพียงลานศาลเจ้าที่เปียกชุ่มและกลิ่นดินฝนอบอวล ทันใดนั้นแสงอรุณแรกของวันใหม่ค่อยๆสาดลงมา หมู่บ้านที่มืดมิดกลับสว่างขึ้นอีกครั้ง เสียงไก่ขันดังแว่วราวกับโลกกลับมาหายใจได้ใหม่ พิมพ์แคบนมมือไว้ท้องฟ้าน้ำเสียงพร่ำเบา ถ้ารักของเราคือบาปขอให้บาปนี้หยุดอยู่ที่ฉันคนเดียว อาทิตย์กุมมือเธอไว้แน่น ไม่แคเราจะก้าวไปด้วยกันไม่ว่าความมืดหรือแสงสว่าง ทั้งสองยืนเคียงกันท่ามกลางแสงรุ่งสาง แม้หัวใจยังบอบช้ำจากค่ำคืนแห่งเงามืด แต่ภายใต้แสงแรกนั้นคือคำสัญญาที่จะปกป้องรักต้องห้ามของพวกเขา ต่อให้โลกทั้งใบกลายเป็นพยานก็ตาม